สวัสดีครับ เอฟซี ปี้น้อยครับ วันนี้ปี้น้อยจะมาหยอกไอ้คันสระนี่ครับ ฮกไปฮกบอด คันสระ สระบนตี้ปี้น้อยเอาป๋าเล็กป๋าน้อยมาป่อยนี่นะครับเนาะ ป๋ากด ป๋าหลิม ป๋าสะเด็ด ป๋าสลาก สะปะสะเปด ขึ้นบุบบุบบับบับละ อันนี้เป๋นก้างบ่าถั่วบ่าฮ้อยน้อยจ้าครับ วันนี้จะหยอกมันเป่งลึ่งละ <laughs> โอ้ ฮกขนาด บ้านเฮาเริ่มอากาศเย็นลง เย็นลงแล้วครับ เริ่มเจ๊ามาหมอกเหมยลง มืดตึกแล้วนะครับเนาะ ฝนมันก็ยังบ่ตันหมดตันเสี้ยงเตื้อครับ บ่าน้อยปี้น้อยก็เริ่มขึ้นก้างละ แถวนี้ต้องตักน้ำหดมันครับ ถ้าฝนบ่ตกก็ต้องหดน้ำมัน ฮกเร็วขนาด วันนี้หยอกมันเป่งลึ่งละ อ่ะ เดี๋ยวมาผ่อผลงานกั๋นครับ ป๋าก็ขึ้นบุบบุบบับบับละ ป๋าเล็กป๋าน้อย ป๋าซิว ป๋าสร้อย ป๋าสะเด็ด ป๋าสลาก ป๋าเมียงเมียงเฮา ป๋ากดเมียง สะปะสะเปด ป๋าดุก ป๋าหลิม ขึ้นบุบบุบบับบับละ อ่ะ เดี๋ยวปี้น้อยเยียะก๋านกั๋นเต๊อะครับเด้อ อ่ะ เรียบร้อย เป่งลึ่งกั๋นนี่ ถ้าฝนบ่ตกก็อยู่กุ้มเมินหน่อย ผูกเอาตังปุ้น <coughs> วันนี้ยั้งก่อน ไปตั้งหดน้ำ นี่เป๋นบ่าน้อยข้องครับ บ่าน้อย บ่าบวบ บวบอม สะปะสะเปดนะครับ มะละ แก่นใหญ่ๆ นั่นก็มี <coughs> วันนี้ยั้งก่อน เอาวันละหน่อย วันละนิดละหน่อยก็ว่ากั๋นไป เดี๋ยวไปหดน้ำผักก่อนครับ เมียปี้น้อยมาปุ้นละ เดี๋ยวถ้าฝนบ่ตกแหมสักวันสองวัน เดี๋ยวปี้น้อยก็เอารถไถมาไถขึ้นแปลงแล้วนะครับเนาะ จะทำฝนตกมา น้ำมาขังมาแหมนะครับเนาะ เดี๋ยวหว่านผักไม้ไส้เครือได้แล้วครับ <coughs> ปี้น้อยเอาใส่มาใส่หื้อปากตั้งนี่ ป๋าหลิม ป๋าดุกน้อย ป๋ากด ได้ทุกวันนะครับเนาะ ได้ก็เอามาป่อย อ้อ บ่าแตง บ่าแตงออกหน่วยแล้ว เร็วขนาด <coughs> บ่าแตงสร้าง บ่าแตงสร้างขึ้นก้างแล้ว ตี้หน่วยก็หน่วยแล้ว <coughs> เนี่ยจะลัดจะเล็ดนี่ละ โอ้ อันนี้หลายหน่วย หลายหน่วย หน่วยเดียวครับนี่ โอ้ คุณจะหลายแก่นดู อะไร มาหดน้ำกะ <coughs> ผักกาดปี้น้อยออกแล้วดู หว่านผักกาดไปตะวาวันซืนนี่บ่ได้ครับ เพียงมาลบออกแล้ว เออ มาออกแดดพ่อง เดี๋ยวมันจะเหลือง ขาวเหลืองเปียงผ้าห่ม ตำแดงมาแห้งกับมัน ขาวเหลืองเปียงผ้าห่ม งามแล้วผักกาด